สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องขา
ถ่ายรถตัวนี้
มื้อนี้นะคะพี่น้องขานิลุยกามากับต่อมหน่อยนะคะ นานมากที่ไม่ได้มากับผัว
ไปใส่ เชือกไปใส่
มื้อนี้นะคะพี่น้องเฮาสิไปตามล่าหานม หานมให้ลูกแฝดนะคะเพราะว่า อ่าน้ำนมบ่พอกินพี่น้องขา น้ำนม ไม่พอกินนะคะก็เลยถามหมอเต๋า ว่า หมอเต๋าอยู่สุรินทร์นะคะวาน อ่า นมยี่ห้อใดดี หมอเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาค่ามิวว่าซั่นก็เลยว่ามันบ่เฮ็ดให้งัวท้องอืดบ่บ่ว่าซั่นเป็นยี่ห้อที่กินดีใช้กับลูกวัวดีที่สุดนะคะก็เลยมื้อนี้สิไปตามล่าหาพี่น้องเพราะว่าลูกแฝดน่ะออกมาใหม่ๆน่ะ มันก็น้ำนมดีแต่ตอนนี้ก็บ่แม่นว่าแม่บ่มีน้ำนมเด้อพี่น้องน้ำนมดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบแข็งแรงแล้ว
เกียงทั้งสอง
แข็งแล้วแข็งแรงเร็วแล้วก็กินเก่งทั้งสองแล้วก็คือแบบ กินบ่อิ่ม เพราะว่ามันมีสองตัวเนาะมันแย่งกันกินแล้วที่นี่เวลากินบ่อิ่มพอน้ำนมเซามาแล้ว แม่เพิ่นก็สิเตะจังซี่นะคือแม่น่ะก็เตะลูกเพราะว่าแม่มันก็สิเจ็บลูกหีดนมแม่ก็สิเจ็บเนาะ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ลูกอันนี้คือให้กินยืนให้กินแล้วเพิ่นก็กินพร้อมกันเพิ่นแย่งกันกินพอน้ำนมหมด แต่ปกติตัวเดียวเพิ่นก็ยังกินแบบว่าอัน อันพอดีอิ่มอันนี้มันมีสองตัวเพิ่นก็เลยกินบ่อิ่มนะคะ แย่งกันกินบานแม่เพิ่นเพิ่นให้กินแล้วเพิ่นก็ หนหวยลูกลูกมันวนเพิ่นก็เตะนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิไปซื้อหาตามล่าซื้อนม ผง มาส่งให้กินคะ อ่านกันไปกับนมแม่บ่แม่นว่าบ่ให้กินนมแม่เด้อพี่น้องนมแม่ให้กินคือเก่าแต่ว่าอั่นก็สิให้กินนมมัน ผงนมส่งนำนะคะเพื่อว่ามันสิได้นมเพียงพอเนาะเพราะว่าอัน กินนมบ่เพียงพอมันก็สิบ่อ้วนน่ะนะ ปาดแม่เพิ่นหมู่บ้านต้อมน้อยก็ไปซื้ออัน อันอาหารบำรุงน้ำนมโดยเฉพาะแล้วก็เพิ่มอาหารน่ะ พวกหญ้าพวกหยังอาหาร
อัดให้เต็มที่
หยาบอาหารข้นก็คืออัดให้เต็มที่
อัดให้เยอะกว่าเดิม
นะคะให้หลายกว่าเก่าแต่มันก็คือว่านั่นล่ะ ให้หลายส่ำใดกินอิ่มก็ก็ผลิตได้เท่าตัวเดิมเหมือนเดิมเนาะก็เลยต้องไปหาซื้อนมมาเสริมนะคะ ถ้าบ่ดีหรือจั่งใดก็ ทางสุดท้ายก็คือต้อง ซื้องัวนมจักแม่พี่น้องขา มาไว้ประจำฟาร์ม เพื่อที่จะ
โอ้นมเนี่ยมันจะมีมีนมตลอดเลยใช่ไหม
งัวนมน่ะ มีนมน้ำนมมันจะเยอะมีนมตลอด บ้านพ่อพ่อสมจั่งซี้สมลูกมันถ้าเราบ่สมเอางัวนมเอาเล่สมก็ได้ว่าแต่ ฮอดเวลาออกลูกมาปุ๊บแล้วน้ำนมมันก็จะมีหลายคือเก่า ก็
ไม่ถ้าไม่มีไม่มีลูกก็มีนมเหมือนเดิมบอก
ก็มันก็ระยะระยะการ การให้นมน่ะมันดนกว่างัวธรรมดา
อืม เรียกว่า
แล้วก็น้ำนมมันก็หลายนำ น้ำนมก็จะเยอะแต่ว่ามันจะเป็นอ่า มันจะอันบ่ดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า นมที่รีดงัวนมนั่น คือน้ำนมมันหลายแล้วก็ลูกงัวเรานั่นเวลากิน กินไปแหน่เราต้องดึงลูกมันออก ถ้าบ่ดึงลูกมันออกนั่นมันก็สิสำลักน้ำนมเทื่อน้ำก็ไปคือแบบกินหลายเกินไป ก็เฮ็ดให้งัวเราตายได้จั่งซี้นะค่ะ ก็ก็ระวังคือกันงัวนมก็ได้ก็เลย
มันหลายโพด
แม่นน้ำนมมันหลายงัวมันบ่รู้จักเซากินมันก็สิสำลักน้ำนม นี่ก็คือปัญหาทางงัวนมนะคะวันนี้เราก็เลยจะไปตามหาล่า นมวัวผงนะคะมาให้ลูกสาวสองคนกินกำไรเงินกำไรทอง นะคะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะได้ไหมคะ มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วไปตามล่าหานมมาแล้วนะคะ มาแล้วพี่น้อง
ได้แล้ว ของนอกอย่างดี
ได้ยี่ห้อใด
ไอ้ อย่างวะซื้อมัน
ยี่ห้อที่เราอยากได้มันไม่มีนะคะ
แต่ว่ามันตัวนี้ก็
มันหาบ่ได้
อยู่ฟาร์มก็มีเหมือนใช้เหมือนกัน
แต่ว่าตัวนี้ก็คือ
ดี นำเข้า
ฟาร์มอ่าเฮียปูกฟาร์ม สาม เอ เพิ่นแนะนำนะคะว่าตัวนี้นำเข้าจากนอกใช่ไหม
คาโบแลก
คาโวแลก นำเข้าจากนอกนะคะเราก็เลยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ โปรตีนยี่สิบเอ็ดเพิ่นต้น
อืม
แล้วเราก็เลยใส่ยี่ห้อนี้นะคะพี่น้องคะ
อยู่ฟาร์มมันใช้กัน
ไปให้ลูกแฝดกินนะคะต้อมน้อยไปหาซื้อมาได้แล้วนะคะ
แล้วก็ มีอันนี้ให้ด้วย <laughs> จุก
อิหยัง
จุกเอาใส่ใส่ขวด
คือบ่เอาขวดนมมา
ขวดนมไม่มีใส่อันนี้ตัวนี้ก็ได้เลยเนี่ยแบบนี้นี่ไหม ลองมาแล้ว
มันว่าบ่
นี่เด้ใส่มาแล้วลองมาแล้ว ใส่ขวดเลย ลองมาแล้วเมื่อกี้นี่
อ่า
แบบแน่นเลยให้กินเลย อ๋อตกใจเบิด
เพิ่นมาขอเงินเอาเงินให้เพิ่นแหน่
ตกใจเบิดไม่มีเงินเอาเงินเอาไหน
อันนี้ขอเงินทัวร์อำเภอเลิงเด้อพี่น้องนี่
ไปไหน
ทรงว่าเจริญครับ
ฮะ
ทรงว่าเจริญครับ
แม่นบ่
ครับ
ขอตลอดว่าตลาดนี่ขอตลอด
ครับครับ
เดี๋ยวนะเราก็ จะเอาไปให้น้องวัวกันนะครับมาดูว่า อ่างัวน้อยเฮาสิกินได้บ่สิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ไปดูกันเลยจ้า พี่น้องตอนนี้ก็ได้มาแล้วกำลังสิมาส่งนมนะคะเพิ่นว่าให้ใส่อันอ่อนหนึ่งต่อน้ำแปดอ่อน ที่ว่าจืดโพดบ่ฮึ
ซิมเบิ่ง
นี่ ได้แล้วพี่น้องเอาไปลูกเบิ่งว่านั่งสิกินให้บ่ กินบ่กินก็รอดูนะคะ ไปตอมน้อยหน้าที่เจ้าบัน ให้มันกิน มาพี่น้องได้มาแล้วได้มาแล้ว มา ตัวได้สิกินก่อน
มาใครจะกินนมมา เอามา
ต่อไปอันหูจักอันระวังเสียว่าทาให้กินต่อไปคนมาย่างมาโหลดที่บัน โบโบโบไป
ไปไปลูก เดี๋ยวปลอดภัยไว้ก่อนเอาใหม่กันมือยังมือเทียบ
ไปเกี่ยวหญ้ากับเกี่ยวอยู่เบิดมือพี่น้อง
ว่าว่าสิไปตัดหญ้าป่ายางนี่มันว่าให้ออกรอยเงี้ยก็ออกตัว
ต้องออก ไปติดไทย
โบไป เฮ้ยละ คือจังมันขาอ่อน
อืม บ่อ่อนตั้งเป็นเมื่อยมัน
มันให้นมลูกหลายบ่
อืม
ลูกขึ้นยามใดลูกก็กินนมยามนั้น จนเมื่อยเบิดละแม่จนขาอ่อน
เหมือนใจเฮ็ดเล็กกิน ฟัง
ยังติดกำติดยังไปอยู่นมไม่มีเลือดออกวะ
นมไผมีเลือด
บอลเลือดอยู่หัวยุ่น
แต่อยู่ดากบ่
อยู่พื้น
คันเลือดออกก็ปกติแม่ลูกอ่อน
เบิ่งที่หลายลูกจะลูกขึ้น
เอามาพี่เอามาพี่ เอามาตัวหนึ่งก่อนก็จะจับไปให้ เอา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 นี่ลูกอ่ะอ่ะ อ่ะกินกินกินนี่ นี่ นี่
ไปหอมมาซอยได้นี่
บ่เคยกิน บ่บ่ไป
มาเอาจับซอยได้
อ่ะเอาตัวนี้ก่อน
กินลงก่อนลูก นั่นไปแล้ว
เออมันไปรอดอ่ะกินเท่าละตัว มันอุ่นบอกหรือจังได
เออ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  กินและบาด
อืม
โอ้โอ้ น้ำ
โดดโดดโดด
นั่นน่ะลึง
<laughs> มันลึงจูบ
จุกเขาตัวนี้ไม่ใช่ปะ
กูเห็นอยู่
จุกขวดเขาใส่ขวดโคกมา
กินแล้วกินแล้ว มันดูดบ่ดีมันจุกแข็ง เอาตาจุกมันไง
เอามาเบิดรถ
ขวดมีอยู่
ขวดมันมันบุหลมในตัวนี้ ใส่ขวดโคกมาอย่างลม
ข้าใส่นั่นบ่
อืม
เย็น
เอาขวดหน่อย
โอ้ยทำกันทำกัน
อืมบอลคนละตัว
เปลี่ยนจุกใหม่นะคะ
เบิดเท่านั้นล่างห่าน
มาตั้งพร้อมกันนะ
แม่เพิ่นติ่งคิงลูกบ่ได้พี่น้องคันลูกปุ๊บนี่แม่น ลูกกินนมโลด เห็นบ่
กินแล้วบ้านนี่
มันสิบหวานน้ำนุ่มแม่นตัว
มันมันหัดใหม่เนาะ
ดูดดูดูดเศร้ากิน ดูดจุดมันบ่แสบก็เศร้า
มันมันไม่หวาน
อืม
มันต้องใส่น้ำตาลอีก
โอ้ย <laughs> มันเป็นมันๆ เปลี่ยนกันเอาตัวแดงมาบัด
ว้า
เอาบ่อยู่ดอกเจ้าอีแดงมันเก่งจะต้องหนีบมันไว้
เออเออเออ เอา เอาใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
ไม่ให้หมดจัก
จากแล้วมันนิ่มเนี่ย
หัวนมมันนิ่มต่างกันอยู่เนาะ
เอาไปไปเอาหรอก
เอามาจับไว้ คันเทนสันบ่กินดอกจับไว้เอา พ่อลูกอ่อนพี่น้องขา บ่ได้ง่ายเด้อได้งัวแฝดนี่ อย่าหลงดีใจนะคะ
<laughs>
ดูดปะ
มันมือสองมือมันก็ลึง
แมนมันกินไม่ซ้ำคนนี่ล่ะ
อืม เห็นทั้งถือขวดมันสิแล่นหับพุ่นน่ะบัดน่ะ
กัดไปซื้อบอดูด
เทะ ว้าลืม
เสวสัน <laughs> พี่น้องได้งัวแฝดนี่อย่าหลงดีเด้อพี่น้องยากแท้ๆนี่นมบ่พอกินได้เสริมนมนะคะ มาดูว่ากี่วันน้องจะกินนมผงได้นะคะ
เอาดูดลงไป
กินเสริมซอยกันพี่น้องกับนมแม่เพราะว่านมแม่เพิ่น บ่พอกินนะคะลูกกินบ่อิ่มเฮาก็เลยเอานมผงมาเสริมนะคะ วันนี้ก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ยังยังไม่ค่อยดุนะคะ
เออเอออย่าเปลี่ยน
ต้องมารอดูอีกครั้งว่า กี่วันน้องถึงจะกินได้ต่อไปนี่บอถือขวดนมมานี่แล่นมาแล้วพี่น้อง ต่อไปนี่ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามไปค่ะ พยายามไปค่ะ กินแน่พี่น้องกินแน่นมแม่แน่นมผงแน่เดี๋ยวก็อ้วนค่ะ
เลือกผู้หญา
โอเค
แล้วต้องบีบนมบีบนมซุปหน่อยมาแหกมันกินน้ำก่อนก่อนเนาะ
มาติดตามน้องอีกครั้งนะคะ